สวัสดีค่ะ เปิดยอดเงินเยียวยาที่แม่น้องปูอัดได้ไปหลังญาติแฉไม่เคยเลี้ยงดูแต่มารับเงินไป วันที่ ห้า ตุลาคมที่จังหวัดอุทัยธานีมีรายงานว่าวานนี้ คปภ.และบริษัทประกันภัยได้เดินทางมามอบเงินให้กับครอบครัวของครูและนักเรียนทั้ง ยี่สิบสาม ราย จากเหตุรถบัสทัศนศึกษาโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามไฟไหม้ รวมมูลค่าเงินประกันกว่า สามสิบ ล้านบาท ก่อนพบว่ามีหลายครอบครัวของผู้เสียชีวิต เกิดปัญหาเรื่องการรับเงินประกันภัยก้อนนี้ เพราะบางครอบครัวนั้นผู้เป็นพ่อเป็นแม่ไม่ได้เป็นคนเลี้ยงดูผู้เสียชีวิต แต่กลับเป็นผู้ที่รับเงินประกันตามชอบด้วยกฎหมาย อาทิครอบครัวของน้องปูอัดนักเรียนชั้นป สาม หนูน้อยฮีโร่ที่เข้าไปช่วยเพื่อนจนเสียชีวิตรอดออกมาได้ แต่ตนออกไม่ทัน ซึ่งพบว่าตัวน้องปูอัดอยู่ในความดูแลของพ่อแท้ๆ และป้าคือนางไพฑูรย์อายุ หกสิบสอง ปี พี่สาวพ่อน้องปูอัด และนางนงนุชอายุ ห้าสิบ ปี น้องสาวพ่อน้องปูอัด ซึ่งวันนี้ได้มาร่วมกับญาติมาทำโรงทานเลี้ยงอาหารเพื่อยกเป็นบุญกุศลให้กับน้อง ครอบครัวน้องปูอัดเปิดเผยข้อมูลกับผู้สื่อข่าวว่าแม่น้องปูอัดนำน้องปูอัดมาให้ตนและพ่อของน้องปูอัดเลี้ยง ตั้งแต่น้องอายุได้เจ็ดเดือน แต่พอมาวันนี้ ทางแม่น้องกลับมาพูดว่าทางตนและพ่อน้องเป็นคนไปแย่งน้องมาทั้งๆที่เรื่องจริงนั้น แม่ของน้องเป็นคนบอกให้น้องมาอยู่กับตนก่อน แต่พอมาวันนี้กลับมาใช้สิทธิความเป็นแม่มารับเงินก้อนนี้ไป ทั้งๆที่คนเลี้ยงดูน้องปูอัดจริงๆแล้วนั้นคือพ่อและป้าป้าไม่ใช่แม่ของน้องเลย นานๆครั้งหรือแทบจะปีละครั้งที่น้องปูอัดจะได้เจอแม่ เมื่อวานนี้แม่น้องปูอัดก็มารับเงินประกันไป ซึ่งจ่ายเป็นเช็คยอดประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาท เพราะตามชอบของกฎหมายแม่เป็นคนได้สิทธิ์ก่อน แต่หากมองตามสิทธิ์ความเป็นธรรมแล้ว คนที่ควรได้รับเงินก้อนนี้ ควรจะเป็นพ่อของน้องปูอัดที่เป็นคนเลี้ยงดูน้องมา ป้าน้องปูอัดกล่าว ด้านนางสมจิตอายุ ห้าสิบสี่ ปี ยายน้องออโต้นักเรียนชั้นป สาม ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของน้องปูอัด และมีบ้านอยู่ใกล้กันได้เล่าว่าวันเกิดเหตุน้องออโต้หลานชายของตนอยู่ในรถคันดังกล่าวด้วย เช่นกัน ซึ่งน้องออโต้นั้นเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้หลังจากที่สำลักควันไฟไปเยอะมาก โดยน้องออโต้ได้เล่าว่าที่ตัวเองรอดมาได้เพราะปูอัดเป็นคนวิ่งไปปลุกตนให้ตื่น จนทำให้วิ่งลงมาจากรถได้อย่างปลอดภัย แต่ทางน้องปูอัดนั้นไม่ยอมวิ่งออกมาเพราะบอกว่าจะไปช่วยเพื่อนอีกคนก่อน สุดท้ายน้องปูอัดก็ออกมาไม่ได้ ขอบคุณมุมข่าวค่ะ